ให้ข่าวหนูโดนถึงเช้าตลอดเลย
เฉยๆพี่ทำของไว้เล่นพี่
โอเคครับ
แต่แค่ไม่สบายเนี่ยเจ็บคอ มาก
มีคนฝากบอกว่าเป็นห่วงนะครับ
ใครครับ
จากคนในประเทศครับ
ฮะใคร
โอ้ย
ไอ้เฮียนี่โดนทุกวันเลยวะเฮียโดนทุกวันจริง
โอ้ยโอ้แล้วกูต้องไปแล้วเนี่ยโอ้
ๆโง่เหมือนเดิมมึงเชื่อกูเดี๋ยวก็เจอมันดักตู้อ่ะเดี๋ยวก็เจอไอ้เฮียนี่ไปอีกแล้วไอ้เฮียนี่ไปรอบสองแล้ววันนี้ไอ้นี่สองรอบไปนะ
เรากูไปไม่ต้องพูดนะว่าไอ้เฮียเปาก็ไปแล้วนะไม่ต้องพูดนะโอเคปะ
อะไรครับพี่
แบบตอนกูไปไม่ต้องพูดไอ้เปาไปแล้วเปาไปแล้วนะเปาไปแล้วนะไม่ต้องพูด
ไม่มีพี่ไม่มี
โอเคน้องโอเคโอเคเว้นนึกว่าน้องเอ้ยเฮียเปาไปแล้วเฮียเปาไปแล้วเฮียเปาแล้วกูเอ๋ยสัตว์เนี่ย กลัวไงไปไหนนะเพื่อนเจอกันเพื่อน
ครับพี่
เพื่อนแจ็ค
ไอ้พี่เปาบอกเราแล้วพี่เปาบอกเราแล้วพี่เปาบอกเราแล้ว
เจอกันเพื่อน
บอกมึงช่วยเพื่อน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 
กูแบบหมดอะไรตายอยากสัสๆเลยเนาะ
ห่วยเหี้ย เหี้ย
ขออนุญาตเช็คตัวครับ
ครับเช็คเลย
ขออนุญาตเช็คตัวนะคะ หายเรียบร้อยครับ
เออ
เรียบร้อยครับ
ครับซื้อหมดเลยครับซื้อหมดเลยครับ
ครับซื้อบัตรทางนี้ครับ
ท่าไหนครับ
นี่ครับเนี่ยผมหัวเป็ดครับพี่
ครับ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 
กินข้าว
ของพี่1,300,000ครับพี่
โอเคครับสักครู่นะครับเลขอะไรครับเลขอะไรครับ
เลข9ครับไอดี9
เหลือ800,000แต่ว่าเผื่อโดนอีกลูปอ่ะ
ใช่ใช่
ทำไงดีนี่
กูเนี่ยรอบสุดท้ายละ
เนี่ยเฉลี่ยกันให้เจฟยืมคนละแสนดี
อะโหลบัตรประกันวอลรวมกับบัตรประกันอาวุธมันกี่บาทอ่ะ
เจฟเฉลี่ยกัน
อะโหลพี่มีใครมี
มี400,000ไหมอ่ะ
เลขอะไรครับเลขอะไรครับ
ไอดี9ครับพี่เปา
มีให้ยืมซื้อบัตรประกันปืนไหมพี่
มีใครมีให้ยืม200,000ไหมผมขาด200,000นะ
แป๊บนึงน้องแป๊บนึง เลขอะไรนะครับ
ตาหมดแล้ววะ
เลขอะไรนะครับเลขอะไรครับ
ไอดี9พี่
เรียบร้อยครับขอบคุณครับผมมาใครจะไม่มีเงินซื้ออะไร
ผมไม่มีเงินครับ
154พี่
หมดแล้วพี่เปา
ขาดเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่พูดมา พูดมาเลยใครที่เสี่ยงอาวุธหายพูดมา กูดูตังค์ก่อนนะพอได้อยู่มา
ประกันมันเท่าไหร่ครับพี่เปา
อันนี้ผมยืมก็ได้นะพี่ไม่ขอนะผมยืม
โน้ตไว้โน้ตไว้โน้ตไว้ถ้าจะยืมโน้ตไว้เออ
ได้ 154ครับพี่1,300,000เลย
154 ล้าน 3ใช่ปะ
ใช่
โน้ตไปด้วย
ไซแต่ไซจอดรถตรง
ผมขาด300,000นะพี่เปาผมจะซื้อบัตรได้
300,000เลขอะไรครับ
พลาดเมื่อกี้พี่เบอร์อะไร
คิ
ว่าพี่โตเกียวจะวาง
331ครับพี่
1381 1381เบอร์พี่1381
แล้วลงมาพอดีอากาศจะเป็นเมียปี
331ครับพี่เปา
มีใครติดอะไรครับ
ผมขาด50,000ครับพี่เปา
50,000เลขอะไรครับ
818พี่ขอบคุณครับ
ตอนแรกเรากลืนแล้วนะเว้ย
ผมขาด200,000ครับพี่เปา341ครับผมยืมนะ
โน้ตไว้
ครับครับ341 200,000
ครับผม
ครับผมครับ
เอ้ยผมไม่ยืมนะพี่ผมไม่ยืม
ความพร้อมเราไม่มากพี่ ครับผม
ฮัลโหลถ้ากูหายก็คือหายเด้อขอโทษด้วยเด้อ
ใครของอะไรจะหายอะไรอีกอะมีใครอะไรไหม
ไม่พี่ผมว่าผมก็จบนี่ผมจะออกนะ
เปล่าแล้วครับซื้อบัตรครับซื้อบัตรซื้อบัตร
เฮ้ย
ครับมาทีละคนนะ
ซื้อ
พี่เปาครับผมยืมอีก150,000ได้ไหม
ได้
ผมลืมไปว่ามันต้องมี
เอาไปเลย
เซ็งเลยปะ
ไม่เป็นไรพี่ช่วยผมเยอะมากเลยพี่เปา
ไม่เป็นไรหรอกเลข
818ครับพี่
เลขอะไรนะ
818ครับพี่
ครับผม
รอซื้อบัตรนะครับ3 ใบครับ
600,000ครับไม่ได้มือครับผมทำชีตอยู่ต้องใจเย็นๆครับ
ได้ก็บอกนะบอกคือตอนนี้มันรวมกลุ่มใหญ่ไม่ได้แล้วแชทอันนี้เอาจริงๆนะ มันรวมกลุ่มใหญ่ไม่ได้แล้วมันต้องแบบมันต้อง save ตัวเองแล้ว 71แล้วเหรอ โหเฮ้ยแม่ง เสียใจไม่รู้อ่ะแชทกูก็ไม่รู้อ่ะกูก็เต็มที่แล้วเว้ยจริงเว้ยกูก็แบบเต็มที่แล้วเว้ยแบบ กูก็ไม่ได้แบบจะแบบจะงองแงอะไรนะเว้ยแต่แบบแม่งแบบ บางทีก็เสียใจอ่ะ
พี่เปา พี่เปา
เออ
พี่เปาตัวที่แก๊งเรียกพี่
ใครนะ
ตัวทิ้งแก๊ง
ใครวะ
พี่เปาค่ะพี่ชายคิดถึงจังเลยเป็นไรเข้าตู้ครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เอาแล้วพี่ด่าผมไหมอ่ะพี่มีเบิร์ดพี่แจ็คปะ
แจ็คไหน
แจ็คกี้สเต็ป <laughs> ยังไม่ใช่แจ็คกี้ DMH พี่
ไม่มีวะ ไม่มีปะวะไม่ได้เมมไว้ไม่มี
โอเคครับพี่ชายสู้ๆนะพี่ แล้วอีกเด้อ
แก๊งผมต้องนี้คอนเทนต์ดีครับ อันนี้ชมกูโอเค แต่เราก็พยายามเต็มที่นะ
พี่เปาง่วงไหมพี่เปา
ไม่ง่วงหยินเป็นไงบ้างอ่ะได้ข่าวหนูโดนถึงเช้าตลอดเลย
เฉยๆพี่ทำของไว้เล่นพี่
โอเคครับ
แต่แค่ไม่สบายเนี่ยเจ็บคอ มาก
วันนี้เราจะลงกลุ่มใหญ่ได้อีกไหมหรืออาจจะไม่รวมแล้ว
น่าจะไม่แล้วนะคะพี่เปา
โอเคครับ หมดไป2 ล้านเมื่อกี้ให้น้องไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ซีเรียสอะไร ชิวๆ หมดไปกูก็เติม หมดอีกกูก็เติมเข้าไป กูก็เติมเข้าไป มีคนฝากบอกว่าเป็นห่วงนะครับ
ใครครับ
จากคนในประเทศครับ
ฮะ ใคร
ไม่รู้ครับไปถาม
ใครอะคะพี่เปา
ไปถามเอาเองครับไปถามเอาเอง
ลูกหยินเหรอ
ไม่รู้ครับ
ไม่น่ามีนะพี่
ลองนึกดูครับลองนึกดูว่าใครจะเป็นห่วงคุณได้บ้าง
ไม่น่ามีนะคะน่าจะมีแต่คนเกลียดหยินตอนเนี้ย
ไม่มีหรอกครับ
เปล่าครับ ฮะ
กูไม่น่าไปแคส เคสนึงเลย
โอเคโอเค สวัสดีค่ะพี่ปอนค่ะ
ครับผม พี่เปาใช้ไมค์อะไรเวลา stream Shure SM7B ครับ มันก็ถามกูแบบ ไอ้เหี้ยถามมา1 2 3 4 5 6 6อัน ทุกนาที ไอ้ชิบหาย Shure SM7B จำไว้ นี่แต่กูไม่มีขายนะ ก็พี่ไม่ตอบอะโอเค กูผิดเองกูขอโทษ ขอโทษที่ไม่ตอบ ขอโทษด้วย พอดี วุ่นๆเรื่องเกมอยู่อะเลยไม่ได้ตอบขอโทษจริงนะน้อง พี่ผิดเองพี่ขอโทษเขา อย่าโกรธพี่เลย ทีหลังพี่จะบอกทั้งหมดเลยว่าพี่ใช้อะไร ไมค์อะไร interface อะไร interface Focusrite อีกตัวหนึ่งเป็น SL2 Plus จาก Solid State Logic ความผิดครั้งนี้ พี่รับไว้เอง ขอให้น้องน้องอะไรวะ น้อง คิวรูแอก ได้โปรด ให้อภัยพี่ แต่พี่ไม่ได้บอกอะไรรายละเอียดไป เพราะบางทีพี่ก็อินเกมอยู่ พี่ขอโทษ โอ้ เว้ย